เด็กน้อยอ่อนไหวในอุบัติภัยสุขภาพที่ซ่อนอยู่ แพทย์เตือน ให้ระวังเชื้อไวรัส RSV นอกฤดูกาลแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงระบาดสูงแต่ยังคงเป็นภัยร้ายต่อเด็กๆ โดยเฉพาะทารกคลอดก่อนกำหนดที่เสี่ยงป่วยหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต คุณพ่อคุณแม่รู้ตัวหรือยังว่าครอบครัวของคุณอาจกำลังเผชิญกับภัยเงียบนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป แม้จะอยู่นอกฤดูกาล RSV ก็ยังคงแพร่กระจายได้ และเราไม่ได้มีแค่การรักษาแต่มีวิธีป้องกันที่หลายคนอาจไม่รู้จักหรือลังเลใจว่าจะทำไหมมาค้นหาคำตอบกันดีกว่า เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับทุกคนที่อาจยังใหม่ กับเรื่องนี้เชื้อไวรัส RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus คือไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก และทารก เพราะระบบภูมิคุ้มกันของพวกเขายังไม่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับมันอาการเริ่มต้นดูเหมือนไข้หวัดธรรมดาเช่นไข้ขึ้นน้ำมูกไหลแต่หากไม่รักษาไวรัสอาจลุกลามลงสู่ปอดทำให้เกิดอาการหายใจลำบากหอบเหนื่อย หรือในกรณีรุนแรงอาจนำไปสู่ภาวะหายใจล้มเหลว และเสียชีวิตได้เป็นเหมือนกับการต่อสู้ที่เด็กน้อย ต้องเผชิญตัวคนเดียวกับศัตรูที่มองไม่ เห็นนั่นเองและนี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ เด็กคลอดก่อนกำหนดหรือมีโรคประจำตัวเช่นหัวใจเต้นผิดปกติหรือปอดเรื้อรังยิ่งเสี่ยงเป็นพิเศษ เพราะปอดและภูมิคุ้มกันของพวกเขายังพัฒนาไม่เต็มที่ ข้อมูลสำคัญที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ทุกปีทั่วโลกมีเด็กคลอดก่อนกำหนดมากถึง 15 ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุนี้ประมาณ 1 ล้านคนสำหรับประเทศไทย จากข้อมูลกรมอนามัย ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 หญิงไทย มีอัตราการคลอดก่อนกำหนดสูงถึง 9.82% ซึ่งหมายความว่าทารกเหล่านี้มีระบบปอดที่ยังอ่อนแอ และภูมิคุ้มกัน ที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เสี่ยง ติดเชื้อทางเดินหายใจได้ง่ายกว่าเด็กทั่วไป นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม แม้จะไม่ได้อยู่ในฤดูกาลระบาดแต่ภัยคุกคามนี้ยังอยู่ใกล้ตัวเสมอ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรายุทธสุภาพันธ์ชาติ ประธานชมรมเวชศาสตร์ ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทย อธิบายอย่างชัดเจนว่า RSV สร้างปัญหาคล้ายกับการมีไฟลุกไหม้ในระบบหายใจ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงเด็กที่ติดเชื้ออาจมีอาการรุนแรงกว่าผู้ใหญ่หรือเด็กที่แข็งแรง เพราะร่างกายเล็กๆของพวกเขาไม่สามารถรับมือได้ดีนัก และที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจโต้เถียง แพทย์เตือนว่าหากสังเกตลูกมีอาการหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวิดหายใจเร็วเกินไปซี่โครงบุ๋ม หรือหายใจหยุดชะงัก ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีเพราะการชะลอตัวอาจนำไปสู่ผลร้ายแรง แต่ข่าวดีก็มี ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีน RSV สำหรับเด็กเล็ก โดยตรงแต่มีทางเลือกที่ประสบความสำเร็จสูงนั่นคือ ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV ซึ่งเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเพื่อให้ร่างกายพร้อมต่อสู้กับไวรัสทันที และมีผลป้องกันนานถึง 6 เดือนผลการศึกษาชี้ชัดว่าวิธีนี้ลดความเสี่ยงในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจาก RSV ได้ถึง 82.7% ลดการนอนโรงพยาบาลจากติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างได้ 79.5% และลดระยะเวลารักษาในแผนกวิกฤต NICU ได้ถึง 75.3% เป็นเหมือนมีกรอบป้องกันพิเศษ ที่ช่วยให้เด็กน้อยปลอดภัยมากขึ้น และนี่คือส่วนที่อาจกระตุ้นความคิดเห็นแตกต่าง แพทย์แนะนำอย่างยิ่งว่าทารกกลุ่มเสี่ยงสูงเช่นเด็กคลอดก่อนกำหนด หรือมีโรคประจำตัวควรได้รับภูมิคุ้มกันนี้ ตั้งแต่วัยแรกเกิดไม่ต้องรอฤดูกาลระบาดและสามารถรับต่อเนื่อง จนถึงอายุ 2 ปีในขณะที่ทารกทั่วไป ก็สามารถรับได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 8 เดือนแต่บางคนอาจสงสัยว่าการฉีดนี้เป็นการผสมพันธุกรรม หรือมีผลข้างเคียงร้ายแรงไหม หรือจะดีกว่าการปล่อยให้ธรรมชาติทำงานเอง นี่คือประเด็นที่หลายครอบครัวอาจมีมุมมองต่างกัน และที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ในขณะที่บางประเทศให้ความสำคัญกับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคแต่เรากำลังพึ่งพาวิธีนี้ คุณคิดอย่างไรกับการลงทุนในสุขภาพเด็กแบบนี้ มันคุ้มค่าหรือเป็นการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็น ลองนึกภาพดูสิถ้าเราไม่ใส่ใจกับ RSV ตั้งแต่ตอนนี้เด็กน้อยอาจต้องเผชิญกับค่ารักษาพยาบาลสูงหรือแม้แต่สูญเสียชีวิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อครอบครัวทั้งหมด แต่ด้วยการป้องกันเชิงรุกนี้เราสามารถลดความเสี่ยงได้อย่างมากยกตัวอย่างเช่น ในหลายครอบครัวที่เลือกฉีดภูมิคุ้มกันนี้บางคนได้เห็นลูกหลานหลีกเลี่ยงการนอนโรงพยาบาลและเติบโตแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นเหมือนการลงทุนในอนาคตที่ดีกว่า ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยปละละเลย แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง การตัดสินใจเรื่องสุขภาพลูกควรเป็นของแพทย์หรือของพ่อแม่เอง และถ้าทั่วโลกยังไม่มีวัคซีนเฉพาะสำหรับเด็กเล็กเราควรพึ่งพาวิธีป้องกันนี้มากแค่ไหน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย คุณเห็นด้วยกับการให้ภูมิคุ้มกัน RSV แก่ลูกตั้งแต่แรกเกิดหรือไม่ หรือมีวิธีอื่นที่คุณคิดว่าดีกว่า มาคุยกันเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและตัดสินใจได้ดีขึ้นนะ